กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์ของคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าเดินทางไปทางไหนขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะสองตะกร้าค่ะ สี่ค่ะ หกค่ะ เจ็ดแปดค่ะ เก้าสิบค่ะ สิบเอ็ดสิบสองค่ะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ กุ๊กกิ๊กขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆ ขอบคุณค่ะวะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ไหนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยๆสวยๆ สวยๆ สวยๆ ดู ดูขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้ไม่สวัสดีเลยกุ๊กกิ๊ก กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่มาริสามากๆนะคะที่เมตตา ผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะแม่นะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่จ๋าเดินทางไปทางไหนขอให้แม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณ แม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณแม่มากๆนะคะแม่จ๋านะคะ ขอให้แม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะนะคะสุดท้ายมีแม่กแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มาริสาเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ